ถ้าไม่มี MOU 43 ถ้ายกเลิกจริงๆเนี่ย มันจะคุยกันยังไงหรือว่ามันควรจะเลิกหรือไม่เลิกอะไรยังไง
ผมอยู่ทำงานอยู่นะครับชายแดนศรีสะเกษ ในห่วงที่มันไม่มี MOU ในปี 36
โอ้ย MOU ยังไม่มา
ใช่แล้วก็ปี 42 ถึงปี 44 ถึงแม้ว่าจะเกิด
อืม
MOU 43 แล้วแต่ก็ยังไม่มีการที่เอามาใช้อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
ผมอยู่กับเขมรได้ยังไง
อืม
เผชิญหน้ากันได้ยังไง ผมก็เอาแผนที่เนี่ย1 ต่อ 50,000 ประกอบกับภูมิประเทศจริง
ครับ
ถ้า เขาล้ำเข้ามาเนี่ยการล้ำเข้ามาก็คือว่าเขาหนีตายเข้ามาไงเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นระเบียบหรอกขึ้นมาตรงนั้นตรงนี้ เราไปตรวจเจอ เราก็พิสูจน์กัน
อืม
แล้วเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็ถอยลงไป
แล้วตอนนั้นเขาเอาอะไรมายันไปว่าเอ้ยอันนี้ล้ำไม่ล้ำเขาเอา1 ต่อ 200,000หรือเขาเอาอะไรมายืนยันกับเราไม่มี
ไม่มี1 ต่อ 200,000ไม่มีมีแต่1 ต่อ 50,000 ของเขาเป็น7016 ของเราเป็น 7017นะครับซึ่งจะใกล้เคียงกัน
อืม ครับ อืม
ก็เอามาดูกัน
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็ยอมรับในความเป็นจริง ว่าเป็นยังไง
อืม
ก็ผมบอกว่าไม่มีผมก็อยู่ได้ นะครับตอนนี้ว่าคนเป็นห่วงว่า ถ้าไปยกเลิกแล้วจะอยู่กันได้ยังไง
อืม
นะครับ